อธิบายก่อนนะครับ วันนี้เป็นการ SetระบบLive คือเป็น Live ขายสินค้าไอทีแล้วก็ขายเครื่องสำอาง ไมค์ใช้ง่ายๆ ใช้ในสตูนะครับ Saramonic Blink ห้าร้อย Pro สองต่อหนึ่ง ไมค์ไร้สาย ชาร์จเต็มใช้ได้ประมาณ หก ชั่วโมง ยาวๆไป สำหรับการ Live ขายของหรือว่า Live จัดรายการใดๆก็ตามนะครับหนึ่งคน สองคนง่ายที่สุดนะครับ ก็คือไมค์หนีบปกเสื้อ จะได้เสียงที่ดีชัดตลอดเพราะมันอยู่ใกล้แหล่งกำเนิดเสียงคืออยู่ใกล้ปากนะครับ ไมค์หนีบปกเสื้อที่ผมใช้ประจำก็คือไอ้ตัวนี้แหละที่ใช้อัดอยู่เนี่ยเสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้คือ Saramonic Blink บี สอง ใช้ถ่ายรายการในห้องสบาย ข้อดีของมันก็คือฟังก์ชันที่มันให้มาจัดเต็มทุกตัวมีจอ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ได้นานนะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเลย ถ้าเกิดชาร์จเต็ม มีกล่องชาร์จแถมมาให้ด้วยนะครับ ชาร์จได้ประมาณ สาม รอบ ตัวไมค์นะครับมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ คือมี อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ คือ receiver และ สอง transmitter ไอ้สองตัวนี้ติดกับมนุษย์ ไอ้นี่ไปติดเข้ากับอาจจะ switcher หรือกล้องก็ได้นะครับ ตัวนี้จะมีพอร์ต line out อยู่ เราเอาแจ็คเสียบเข้าที่ line out เป็นแจ็ค ที อาร์ เอส สองขีดนะครับจำไว้นะ ไอ้แจ็คที่เขาแถมมาเนี่ยใช้แจ็คสองขีดเท่านั้นนะครับ แจ็คที่เขาให้มาใช้แจ็คสองขีดเท่านั้น สองขีด ไม่เอา สามขีด สามขีดไม่เอาย้ำรอบที่พัน สามขีดมันมีแถมให้ในกล่องมันใช้กับมือถือได้ แต่ใช้กับกล้องใช้ สองขีดเท่านั้นหัวหักแบบนี้นะ อ่ะฝั่งหนึ่งก็เสียบเข้า line out ไป ปึ๊บโอเค แล้วตอนซื้อมาใหม่ครั้งแรกอ่ะมันชาร์จไม่เข้าหรอก เพราะว่าดูนี่มีพลาสติกแปะหน้า contact แกะออกด้วย แกะออก ปึ๊บ นี่คือหน้า contact คือเวลาแกะออกเสร็จแล้วเนี่ย เวลาเราเอาไปเข้าแท่นชาร์จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้ครับ ปึ๊บ เนี่ยมันจะมีไฟสีแดงขึ้น ว่าเนี่ยไฟเข้านะกำลังชาร์จอยู่นะแค่นั้นแหละนะครับ อ่ะ เราใช้แค่นี้ จริงๆในกล่องเนี้ยมันจะมีสายเชื่อมต่อเต็มไปหมดเลยนะครับ ทั้งสาย ยู เอส บี ทั้งไมค์สายลาวเลียเผื่อว่าคนไม่ชอบหนีบเป็นก้อนๆแบบนี้ เขาก็จะมีสายไมค์แยกมาให้นะครับ ไว้สำหรับแบบอ่าเอาไอเนี่ยเข้ากระเป๋ากางเกงแล้วก็ต่อสายมาเป็นก้อนเล็กๆ เอาไมค์ไปเข้าที่ switcher ดู เนื่องจาก switcher ตัวนี้นะครับ มันรับไมค์ in ได้แล้วก็ line in ได้นะครับ นี่ที่พอร์ตนี้ดู ผมจะเอาไมค์เสียบเข้าไมค์ in หนึ่งนะครับ พอร์ตไมค์เสียบเข้าไมค์ in หนึ่งตรงนี้ปั๊บ แล้วตัวไมค์เนี่ยกดเปิดครับ กดเปิดค้าง กดค้างครับปึ๊บ อ่ามาละสัญญาณมากดอีกตัวด้วยปึ๊บโอเค สัญญาณมา เอาวางไว้ตรงนี้ วางไว้ใกล้ๆ อ่ะที่ดูง่ายๆ คือตรงแถบหน้าจอ status multi-view ตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า ซี เอส หนึ่ง ซี เอส สอง อยู่ ซี เอส หนึ่ง เนี่ยคือ Channel หนึ่ง ซี เอส สอง คือ Channel สอง มันเอาเสียงเข้าได้ สอง แหล่ง สอง ทางเท่านั้นนะครับ คือ Channel หนึ่ง Channel สอง แต่ละทางเราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาจากซอสไหนจากรูไหนนะครับ วิธีการเลือกก็คือกดตรงแป้นพิมพ์เนี่ยแป้นพิมพ์ตรงนี้จะมี ซี เอส หนึ่ง ซี เอส สอง อยู่ใช่ไหมครับ ก็กดวนไปเรื่อยๆ กดวนไปเรื่อยๆนะครับ พอกดวนไปเรื่อยๆแบบนี้ไอ้ตรงนี้จะเปลี่ยนเห็นไหมตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นไมค์ in หนึ่งไมค์ in สอง หรือเราจะเอาเสียงเข้าจาก in หนึ่ง in หนึ่ง คือ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง in สอง เอช ดี เอ็ม ไอ สาม in สาม in สี่ ไม่ เราจะไม่เอาเสียงจาก เอช ดี เอ็ม ไอ ไหนเลยนะครับ เพราะเราเพิ่งจะต่อไมค์ตัวเนี้ยเข้าไปที่ switcher นะครับ ที่พอร์ตไมค์ in เราก็ต้องกดเข้าไปหาคำว่าไมค์ in หนึ่ง เมื่อกี้ผมเสียบเข้าช่องไมค์ in หนึ่งนะครับ จบ เสียงก็จะมาจากช่องไมค์ in หนึ่งแล้ว ส่วน Channel สองเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ไม่มีปัญหา แต่อย่าเป็นเสียงจากไมค์ built in ก็พอ in หนึ่ง in สองนี่ไม่ได้เพราะว่าเป็นเสียงจากกล้องนะครับ เดี๋ยวเสียงมันจากกล้อง เป็นพอร์ตที่ไม่ได้เสียบอะไรก็ได้นะ เป็น phone in ก็ได้แค่นั้น และไอ้ไมค์สองตัวเนี้ยที่ต่ออยู่เนี่ยเสียงเข้าไม่เข้าลองเริ่มจากดูที่กราฟนี้ก่อนก็ได้ครับ ถ้าเกิดเงียบๆมันก็จะไม่มีเสียงนะ ถ้าเกิดผมพูดกราฟนี้ก็จะเด้งนะครับ ลองกดเคาะดู อ่ะสรุปว่าเสียงเข้า แล้วค่อยมาเช็คตรงนี้ ไอการ์ด capture Elgato เอช ดี หกสิบ เอส ตัวนี้มันมาทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ ดังนั้นเรา Import เข้ามาแค่ Video Capture Device อันเดียวเนี่ยมาทั้งภาพทั้งเสียงเลยจบนะครับ เส้นเดียวจบ เคาะ เสียงกระเด้ง เคาะเสียงเด้งแบบนี้ก็คือเสียงเข้านะครับ โอเค อ่ะ ตามนั้น เนี่ย อันนี้เอาเสียงเข้าอย่างง่าย ก็คือเอาเสียงเข้า switcher แล้ว switcher เนี่ยปล่อยออกไปทางการ capture ผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ เส้นเดียวจบ เราจะเช็คเสียงได้เนี่ย เอาให้ชัดๆก็ต่อเมื่อเรามีหูฟังนะครับ เรามีหูฟัง หูฟังที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็คือ Audio Technica นะครับ ตัวนี้เป็นหูฟังมอนิเตอร์ราคาประมาณ สองพัน นิดๆนะครับ บางช่วงลดก็เหลือประมาณ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย แล้วถูกไม่แพง แล้วก็ไม่ได้เป็นหูฟังไว้สำหรับแบบฟังเพลงให้มันสุนทรีย์แต่เป็นหูฟังไว้สำหรับเช็คมอนิเตอร์เสียงว่ามีมีเสียงอะไรแปลกประหลาดอะไรหรือเปล่า ดังนั้นมันจะชัดไปซะทั้งหมดเลยนะครับ สายก็ให้มาดีเส้นยาวหัวแจ็คเป็น สามจุดห้า นะครับ ปกติเวลาเราเช็คเสียงเนี่ย เราไล่เช็คตั้งแต่ซอสเสียงต้นทางเลยนะครับ อย่างเช่น เราอยากรู้ว่าสัญญาณตรงนั้นน่ะมันดีไหมหรือสัญญาณตรงนี้มันดีไหมนะครับอ่ะหินเอาไปติดไว้อันหนึ่ง เราเช็คตั้งแต่ตัวรับเลยนะครับ ตัวรับของไมค์เลย เสียบเข้าไปที่พอร์ตหูฟัง ตัว Saramonic Blink ห้าร้อย Pro ตัวนี้นะครับ เป็นไมค์เทพนะครับ เป็นไมค์ที่สามารถมอนิเตอร์เสียงได้ด้วย คือมีพอร์ต headphone อยู่ตรงนี้ เช็คที่แรกนะครับ เสียบแจ็คหูฟังเข้าไปตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ฟัง
ฮัลโหล test ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค test test หนึ่งสองสามสี่จะเก้าสิบโอเค เสียงเข้าโน่นหิน
ครับฮัลโหล test ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับ
โอเค test ที่แรกไม่มีปัญหาเสียงเข้าทั้งคู่นะครับ ดังนั้นเอาหูฟังเนี่ยไปเสียบที่ต่อไปก็คือที่ switcher switcher ไอ้เจ้า HDS เก้าหนึ่งสองห้า พี ตัวนี้นะของ Devicewell เนี่ยข้างๆจะมีพอร์ตหูฟังอยู่ตรงนี้เสียบเข้าไปครับ อ่าโอเคมา test test สวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด เก้า สิบ
ฮัลโหล test ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคเสียงเข้าชัดเจนไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่ะถอดออก แล้วไปเสียบเข้าที่คอมพิวเตอร์เป็นแหล่งสุดท้ายก่อนที่จะปล่อยไลฟ์คอมพิวเตอร์เราก็ไปเสียบที่แม่งพอร์ตข้างหน้าคอมใช้ได้ป่าวะ อ่ะลองดิ เอ๊บ ไม่ใช่ อืมสงสัยอาจจะไม่ได้ต่อ ถ้าข้างหน้าเคสคุณเสียบหัวหูฟังไม่ออกอาจจะไม่ได้ต่อสาย audio ของเคสนะครับเสียบที่ข้างหลังคอมก็ได้อ่ะเอา safe safe ข้างหลังคอมเราเสียบที่ตรงนี้พอร์ตหูฟังนะครับหรือว่าลำโพงเราเสียบที่ช่องกลางอันตรงกลางเนี่ยแถวล่างนะครับอันตรงกลางแถวล่างตัวนี้สีแดงเนี่ย ปึ๊บ แค่นี้ โอเคมาละอ่ะขึ้นละ speaker สาม High Def จากนั้นเราจะเช็คเสียงนะครับเปิดมอนิเตอร์เสียงเนี่ยในหน้าจอ โอ บี เอส นะครับเราไปที่รูปฟันเฟืองปุ๊บกดคลิกที่รูปฟันเฟืองเลือก Advanced Audio Property จาก Monitor Off อยู่ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็น Monitor and Output ปุ๊บเราก็จะได้ยินเสียง test สวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า สิบ test สวัสดีครับ
ฮัลโหล test ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เสียงเข้าแต่ไม่ดีมีเสียงสัญญาณแทรก น่าจะเป็นที่ระบบไฟ อ่า ถ้าเกิดระบบไฟบ้านไม่ดีหรือว่าอาจจะยังไม่ได้ต่อสายดินแนะนำให้หา power supply มานะครับเพราะว่ามันจะเกิดทำให้เกิดเสียงจี่ตอนนี้ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันยังได้ยินเสียงแบบแท็ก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 อะ โอ้ไม่ได้ไม่ได้เลยนะครับ สมมุติถ้าไม่เสียบไมค์เข้าที่ switcher ก็ไปเสียบที่กล้องนะครับ อ่ะถอดออกมาปึ๊บคือตอนแรกอยากจะให้มาเสียบที่ switcher เพราะว่ามันจะได้ดูตัวรับง่ายๆไงว่าแบตมันหมดหรือยังแต่ไม่เป็นไรแบตตัวนี้มันอยู่ได้นาน มา กล้องตัวที่สองก็ได้จะได้เข้าออกง่ายเสียบเข้าที่กล้องเลย ปึ๊บแล้วก็เสียบเข้าพอร์ตไมค์ ปึ๊บอ่ากล้อง Canon อาร์ พี นะครับมีพอร์ตไมค์อยู่ด้านข้างตรงนี้ พอร์ตไมค์อยู่รูบน สามจุดห้า มิลนะครับเสียบเข้าไป ปั๊บ เรียบร้อย พอเราเสียบไมค์เข้ากล้องนะครับเราก็ต้อง test อยู่ดีนะครับคือเราจะต้องดูเนี่ยถ้าเกิดพูดปุ๊บมีกราฟเด้งแปลว่าโอเคเนี้ยเสียงเข้าแน่นอน test test สวัสดีครับ test test สวัสดีครับกราฟตรงนี้คือกราฟเสียงนะครับตั้งค่ากล้องให้เรียบร้อยด้วยนะวิธีตั้งค่ากล้อง Canon ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับไปย้อนดูกันได้ จบ ต่อไปเช็คที่คอม เริ่มจากที่ switcher ก่อน สรุปว่าตอนนี้เราเอาเสียงเข้าจาก เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เท่าไหร่ สอง นั่นคือกล้องตัวที่สองคือกล้องสองตัวนี้มันเข้า เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งกับสอง เราเอาไมค์ไปต่อ ตัวที่สองดังนั้นตรง Channel ครับ ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็น in สอง เราเลือกจากเสียงจาก เอช ดี เอ็ม ไอ สอง นะครับ ไหนฟังหน่อยสิ test สวัสดีครับ ฮัลโหล test สวัสดีครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเ
แล้วก็เมื่อกี้ที่มีปัญหาที่เสียงจีเกิดขึ้นก็คือ น่าจะเป็นปัญหาที่คอมพิวเตอร์ของเขาแหละอาจจะไม่ได้แบบจัดการ ground ข้างในเครื่องให้ดี แล้วก็เรื่องไมค์ไมค์เนี่ยเราจะไม่เอาเข้า switcher หรือว่าตัวอะไรใดๆเนี่ยเราไปต่อเข้าที่กล้อง ไมค์ Saramonic ตัว Blink ห้าร้อย Pro เนี่ยเข้าที่กล้อง กล้องเข้า switcher switcher เข้าคอม แค่นั้น ใช้ได้ประมาณ หก ชั่วโมง ชาร์จเต็มนะครับ
พอเราจบด้วยโทนเนอร์แล้วค่ะ เราต้องตอกย้ำความสุขภาพดีของเซรั่มด้วยนะคะ ซึ่งเซรั่มของเกาหลีอ่ะเราจะเรียกว่าแอมพูนะคะหรือหรือแอมเพิลเนี่ยแหละนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สามารถทักกันเข้ามาเยอะๆ มีคำถามถามได้เลยนะ แบบเรายังบอกไม่เคลียร์อยากให้กลับไปตัวนู้นอะไรเงี้ย เอ่อทักได้เลยนะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ มีรอยดำรอยแดงจากสิวฝ้ากระจุดด่างดำต้องการให้หน้าขาวใสนะคะ แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ ซึ่งมีส่วนผสมของอาร์เทมิเซีย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยคือ คือคุ้มมากๆ คงแบบ ไม่มีว่าแบรนด์ไหนให้เยอะมากๆเลยนะคะ ขนาดนี้ สารสกัดอัดแน่นในขวดนี้นะคะ ก็ ตอนนี้เรามีขายที่ Lazada Shopee นะคะ เป็น Official Mall สามารถเข้าเข้าไปดูได้นะคะ ส่งของให้ได้เหมือนกันนะคะ ทั่วประเทศ เดียวอะไม่ได้ คือขาวก็ก็ก็มีใช้ไปกว่าครึ่ง อันนี้เข้าใจ แต่ว่าผิวข้างข้างในอะมันต้องแข็งแรงด้วยนะคะ ในส่วนของเทรนด์ตอนนี้บ้านเราชอบใช้แบบ cushion เบาๆ หรือใส่แมสไม่อยากแต่งหน้าเยอะ ฉะนั้นอะผิวผิวหน้าเราอะมันต้องแบบดีจากภายในจริงๆนะคะ ซึ่งตัวเนี้ย เอ่อโปรตีน Silk Skin Cream เนี่ยค่ะ มันมีสารสกัดของโปรตีนรังไหม ตัวนี้เป็นโปรตีนรังไหมเลยนะ โปรตีนรังไหมตัวนี้ช่วยทำให้ผิวอะเนียนนุ่มนะคะ ยืดหยุ่น แล้วก็ทำให้ผิวเปล่งปลั่งหน้า glow นะคะ ซึ่งมันอะมาจากรังไหมอะทุกคนเราเอาจากโปรตีนจากรังไหมที่กลั่นออกมาจากรังไหมอะค่ะ มาอัดแน่นอยู่ในกระปุกนี้ ตัวสีเขียวเนี่ยค่ะ ตัวแรกตัวสีเขียวนะคะ จะ มีสารสกัดจากอาร์เทมิเซียจิงจูฉ่ายนะคะทำให้ชุ่มชื้นแล้วก็เนียนนุ่มนะคะ หลักๆคืออันนี้ซึมซาบเร็วด้วยนะคะ ตัวที่สองนะคะเอ่อตัว แครอทนะคะ ตัวแครอทก็จะช่วยให้รอยเหี่ยวย่น ในมือที่มันหยาบกร้านน่ะก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มความกระจ่างใส ใครมือเหี่ยวย่น อายุเยอะแล้วหรือรู้สึกว่าแบบ ทำงานหนักมาตลอดชีวิต ซักพงซักผ้าอะไรเงี้ย มันจะแบบกัดกัดเนื้อมือเราถูกปะ ก็ใช้ตัวแครอทได้นะคะ แล้วก็ตัวฮันนี่นะคะ ก็เช่นกันก็คือว่า สารสกัดมาจากน้ำน้ำผึ้งนะคะ ตัวนี้จะให้มอยเจอไรเซอร์ด้วยนะคะก็ต่อไปใครมีคำถามเพิ่มไหมอาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะคะ เดี๋ยว ทักมาได้นะคะ หรือคอมเมนต์อีกเพิ่มหนึ่งก็ได้ค่ะ น่าสนใจมากเหมาะสำหรับช่วงโควิดจริงค่ะ เพราะว่าแบบเวลาอย่างแนทอะสังเกตตัวเองเลยค่ะไปห้างเงี้ยค่ะ ต้องไปกดเจลแอลกอฮอล์เขาถูกปะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าโอเคมันมันโอเคไหมหรือมันจะทำให้ผิวเราเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเค เราก็มี hand cream ติดกระเป๋า พอใช้เสร็จแป๊บนึงเราก็ใช้ hand cream บำรุงได้ต่อนะคะ ตัวต่อไปลงเซรั่มนะคะ เซรั่มเป็นเนื้อยูจา สารสกัดมาจากส้มยูจาเหมือนกัน เซรั่มตัวนี้อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เหมือนกันตัวนี้นะคะ เซรั่มใครต้องการขาวได้ใช้ตัวนี้ได้เลย แนทก็คุยหลักๆละมีหลายตัววันนี้ที่เรามาพูดถึงเนาะอยากให้ทุกคนได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ Very Very นะคะนำเข้าจากเกาหลีนะคะ เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีสคบไทยด้วยนำเข้าโดย Welltech Group นะคะ ซึ่งตอนนี้ทุกคนอาจจะรู้ว่าแบบ เฮ้ย Welltech เราเป็น Distributor ของ ไอ ที เนอะตอนนี้เราเป็นในเราก็ทำในส่วนของเครื่องสำอางด้วยเหมือนกันนะคะ เครื่องสำอางเรามีอยู่ สอง แบรนด์นะคะ วันนี้แนทมาแนะนำแบรนด์ Very Very นะคะ ที่เราเพิ่งนำเข้าอยู่ในประมาณแบบ สอง เดือนเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้กำลังกระจายเข้าหน้าร้าน เปิดรับตัวแทนจำหน่ายนะคะ เปิดรับลูกค้าที่อยากจะซื้อปลีกกับ Official ได้เหมือนกันนะคะ ถ้ามีข้อมูลมีปัญหาเรื่องผิว รู้สึกว่าผิวแบบนี้ต้องใช้อะไรเลือกไม่ถูกทักหาแอดมินได้เลยนะคะ หรือ